พามาชมบ้านหลังโตสำหรับครอบครัวใหญ่ บ้านจะใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลย วันนี้เราอยู่กันที่โครงการพร้อม ตั้งอยู่ที่บวกครกใต้ อยู่ใกล้กับแยกกองทรายสารภีเพียง 3 กิโลเมตร ปากทางเข้ามีร้านอาหารและมีเซเว่นด้วย หลังนี้ได้ที่ดินขนาดบิ๊กเบิ้มเลย สนามหญ้าหน้าบ้าน สามารถสร้างบ้านหลังเล็ก หรือโฮมออฟฟิศขนาดเล็กก็ได้นะ พื้นที่กว้าง 105 ตารางวา
ว้าว
ราคาเพียง 2.99 ล้านบาท มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 4 ที่จอดรถ ด้านในห้องนั่งเล่น เพดานยกสูง โล่ง โปร่ง สบายสุดๆ ส่วนห้องนอนใหญ่ มีอากาศเย็นตลอดวัน มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย
ดีอ่ะ
อย่าเพิ่งรีบไปไหนค่ะ ส่วนห้องครัวเป็นระบบปิด หมดความกังวลเรื่องกลิ่นรบกวน ขนาดก็กว้างเหมาะสำหรับการทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลย ขอพาไปดูหลังบ้านกันบ้างค่ะ หลังบ้านมีพื้นที่เหลือๆให้ใช้สอย แถมบรรยากาศก็ร่มรื่นสำหรับเฟสนี้เรายังมีอีก 4 หลังสุดท้าย มีวิดีโอภายนอกของบ้านแต่ละหลังมาฝากด้วยนะคะ มีความแตกต่างในเรื่องของขนาดที่ดินและราคา ท่านใดสนใจขนาดหรือราคาไหนเป็นพิเศษ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ